สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกับผมอาจารย์แป๊ะตักกศิลาในรายการโหราหาหุ้นทางช่องตักกศิลาโหราชาแนล รู้จริงเรื่องดวง วันนี้เราจะมาดูดาวเด่น ของหุ้นในแต่ละช่วงเวลา จะมีด้วยกันสามช่วงเวลา ช่วงเวลาแรกในเวลา เก้านาฬิกาถึง สิบแปดนาฬิกา เป็นช่วงเวลาของหุ้นไทยและเอเชีย ช่วงเวลาที่สองเป็นช่วงเวลาของหุ้นยุโรปอังกฤษเยอรมันรัสเซีย ในเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาถึง ยี่สิบสามนาฬิกา ช่วงเวลาที่สามเป็นช่วงเวลาของสหรัฐอเมริกา หรือดาวโจนส์ในเวลา สามนาฬิกาถึง สี่นาฬิกา เราจะมาดูดาวเด่นในแต่ละช่วงเวลา ช่วงเวลาแรกจะมีด้วยกันหกหมายเลข หมายเลขแรก หมายเลขสาม หมายเลขหก หมายเลขสี่ หมายเลขแปด หมายเลขหนึ่ง และหมายเลขห้า เป็นหกตัวเลขที่จะใช้ในช่วงเวลา ของหุ้นไทยและเอเชียในเวลา เก้านาฬิกาถึง สิบแปดนาฬิกา ท่านสามารถนำทั้งหกตัวเลขนี้ไปใช้ กับเลขของท่านหรือนำไปจับคู่กัน ผมจะขอจับให้ท่านดูประมาณสามคู่ คู่แรกสามหก สามสี่ และหนึ่งสาม เป็นสามคู่ที่จะใช้ในช่วงเวลาที่หนึ่งช่วงเวลาของหุ้นไทยและเอเชียในเวลา เก้านาฬิกาถึง สิบแปดนาฬิกา ต่อไปเป็นช่วงเวลาที่สอง ช่วงเวลาของหุ้นยุโรปอังกฤษเยอรมันรัสเซีย ในเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาถึง ยี่สิบสามนาฬิกา จะมีด้วยกันหกหมายเลข หมายเลขแรกหมายเลขหนึ่ง หมายเลขศูนย์ หมายเลขเก้า หมายเลขสาม หมายเลขแปด และหมายเลขห้า เป็นหกตัวเลขที่จะใช้ในช่วงเวลาที่สองช่วงเวลาของหุ้นยุโรปอังกฤษเยอรมันรัสเซีย ในเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาถึง ยี่สิบสามนาฬิกา ท่านสามารถนำไปจับคู่ของท่าน ตามที่ท่านเห็นสมควร ผมจะขอจับให้ท่านดูประมาณสามคู่ คู่แรก หนึ่งแปด หนึ่งสาม หนึ่งศูนย์ เป็นสามคู่ที่จะใช้ในช่วงเวลาที่สองช่วงเวลาของหุ้นยุโรปอังกฤษเยอรมันรัสเซียในเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาถึง ยี่สิบสามนาฬิกา ต่อไปเป็นช่วงเวลาที่สามช่วงเวลาของสหรัฐอเมริกา หรือดาวโจนส์ในเวลา สามนาฬิกาถึง สี่นาฬิกา จะมีด้วยกันห้าหมายเลข หมายเลขแรกหมายเลขสอง หมายเลขเจ็ด หมายเลขห้า หมายเลขหนึ่ง และหมายเลขสาม เป็นห้าตัวเลขที่ใช้ในช่วงเวลาที่สามช่วงเวลาของ หุ้นสหรัฐอเมริกาหรือดาวโจนส์ในเวลา สามนาฬิกาถึง สี่นาฬิกา ท่านสามารถนำทั้งห้าตัวเลขนี้ไปใช้ได้ นำไปผสมกับเลขของท่าน หรือนำไปจับคู่กันเอง ผมจะขอจับให้ท่านดูประมาณสองคู่ คู่แรกสองเจ็ด สองหนึ่ง เป็นสองคู่ที่ใช้ในช่วงเวลา ที่สามช่วงเวลาของสหรัฐอเมริกาหรือดาวโจนส์ ก็ครบแล้วนะครับสามช่วงเวลา ซึ่งในแต่ละช่วงเวลา ผมก็จะมีการเจาะตัวเลขในแต่ละหุ้น ของช่วงเวลาต่างๆให้ท่านนำไปคัดเลข ในช่วงนั้นๆให้อีกด้วย และทางสถาบัน ขอแสดงความห่วงใย ต่อท่านผู้ชมทุกท่าน ในสภาวะที่มีการระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ขอให้ท่านทั้งหลายจงดูแลร่างกายให้สะอาดและแข็งแรงอยู่เสมอ ด้วยความห่วงใยของทางสถาบันตักกศิลาโหรา สถาบันตักกศิลาโหราเป็นสถาบัน ที่เปิดสอนวิชาโหราศาสตร์เบื้องต้น และวิชาอื่นๆอีกหลายแขนง และยังได้เปิดสอนวิชาทักษะนำโชคฟรีเพื่อให้ท่านนำไปหาเลขเด่นประจำวันกับรหัส เอ ที เอ็ม ได้ด้วยตัวท่านเอง และทางผมได้เปิดสอนวิชาโหราหาหุ้น เป็นคลาสพิเศษ เพื่อท่านที่เรียนไปแล้วจะสามารถนำไปหาเลขเด่นของ ของหุ้นในแต่ละช่วงเวลาโดยใช้วิชาให้เลิศชั้นสูง โดยท่านที่สนใจติดต่อและสมัครได้ที่สถาบันตักกศิลาโหรา ตามเบอร์โทรด้านล่างได้เลยนะครับ และท่านผู้ชมท่านใดที่สนใจจะเข้ากลุ่มไลน์ฟรี ไม่มีค่าใช้จ่าย มีตัวเลขแนะนำจากแอดมินและ เอ ไอ สามารถกดเข้าไปที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยครับ และขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรายการ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ